เส้นทางที่กูเลือกเดิน ไม่เหมือนคนทั่วไปเพราะนี่คือวายทั่วไลทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตั้งใครหามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจเพลงกูเปิดทุกทีนะให้มันเตือนมึงไว้คอยมาวัดกับกูวันที่มึงมีตังใช้ Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร Ballin' yeah I'm ballin' yeah มึงดูไว้ Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร Ballin' yeah I'm ballin' yeah มึงดูไว้ ดังมาด้วยตัวเองกูไม่ได้เกาะใครดังตั้งแต่ rap is now มึงก็ลองกลับไปฟังบางคนเอาแต่บ่นว่ากูไม่มีใครดันไม่เคยจะโทษตัวเองพวกมึงเป็นเฮียอะไรกันเขาอยากจะรู้ถึงสาเหตุทำไมเด็กเฮียโอมันซาเวจเพลงกูดีเพลงกูดีคนก็เลยฟังกันทุกอาณาเขตกูไม่จำเป็นต้องใช้ยาขณะที่บางคนต้องหาเอามาเสพและทุกที่ที่กูมาเด็กวิ่งตามกูเหมือนเป็นพาเลททุกที่ที่โชว์และไม่ว่างานใดกูให้แต่แรงบันดาลใจกูมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนโลกเพราะว่าชีวิตไม่ใช่การเสี่ยงโชคจะเป็นยังไงมันก็อยู่ที่มึงเลือกขึ้นอยู่กับสิ่งที่มึงเชื่อ